ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะอาจารย์นะคะสายหน้าไมค์ยังเปิดอยู่นะคะแต่ก่อนอื่นจะไปพูดคุยกันเห็นอาจารย์บอกว่าอยากชื่นชมนะคนดีคนน่ารักคนใจงามพูดง่ายๆนะคะพนักงานสาวน้ำใจงามนะคะเห็นบอกว่าช่วยเหลือ
ครับ อันนี้
นะผู้อื่น
ได้ข่าวนี้มาจากทีมงานของหนังสือพิมพ์
ค่ะ ในโลกสังคมออนไลน์เลยค่ะเขามีแชร์กันนะคะ
เดลินิว เสนอข่าวโดยเดลินิวเขาเสนอข่าวด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะก็มีคลิปนะคะสั้นๆเวลาประมาณ1นาทีนะคะ1นาทีนิดๆนะคะของยูไลท์นะคะเป็นภาพหญิงสาวที่มาช่วยปฐมพยาบาลให้กับชายที่เรียกว่าไม่สมประกอบ
ครับ เนี่ย ครับ
นะคะเรามีคลิปไหมหรือว่าเป็นภาพนิ่งมา
นั่น ภาพมาแล้วเนี่ยภาพนิ่งมาเนี่ย
นะคะ ก็คือพยายามที่จะเข้าไปช่วย
คืออย่างนี้
ค่ะอาจารย์
ยามนี้น้ำใจคนไทยนะมันชักน้อยลง
ค่ะ
ศีล คนมันหนีศีลธรรมนี่เขามีจิตใจเมตตากรุณานี่ถึงไม่รู้จักไม่ได้เงินได้ทองไม่จ้างเขาก็ทำ
ค่ะ ไม่รู้เป็นใครค่ะอาจารย์
อย่างนี้ ควรชมเชยเขาแต่ไม่รู้เป็นใคร
ค่ะ
อยู่ที่ไหน
นะไม่รู้ชื่อนะคะ
แต่ดูหน้าดูตานี่ก็
นะเสียดายภาพไม่ชัด
สองคนหรือว่าสองคนช่วยกันหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย
นะคะ
นะหรือหลายคนยังไงหรือเป็นทีมงานของใคร
จริงๆนะจริงๆเป็นภาพนิ่งถ้าดูจากคลิปเนี่ยอาจจะเห็นภาพชัดเจนกว่านี้นะคะก็เลยเอาหน่าคนดีเราขอชื่นชมเพราะว่าจริงๆน้องเขาก็ไม่รู้จักว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครพยายามจะเข้าไปช่วยทำบาดแผลให้
นะ ครับ ครับ ครับ
นะคะก็มีบาดแผลที่ เรียกว่า
เมื่อนี่ข่าวดีอย่างนี้แล้วมีข่าวเด็กกตัญญูอยากจะขอชื่นชมหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ที่สมุทรปราการเมื่อเช้าดูข่าวมานะฮะ
ค่ะอาจารย์เป็นไงคะ
แม่ก็ไม่อยู่แล้วมีน้องพี่น้อง3 คนอยู่กับยาย
ค่ะ
ยายแต่ก่อนก็มีรถเข็นขายกาแฟถูกเขาพังพินาศเขาไปตีพังพินาศเผา
ค่ะ
ก็เหลือ เด็ก3 คนเนี่ย ไอ้ลูกชายคนโต
อืม
ก็ต้องไปรับจ้าง
ค่ะอาจารย์
นะครับได้
ค่ะ
เงินมาก็มาให้ยายอีกคนหนึ่งก็ไปช่วยล้างจานได้มา60ไอ้นี่ได้มาก็ข้าวเอาไปซื้อกินยังไม่มีกินเขาก่อนแล้วก็ทำงานมาก็ได้แล้วไม่ได้ไปเรียน้
อืม ค่ะ โอ ค่ะอาจารย์
มันก็อาทิตย์หนึ่งไป2 วัน 3 วันก็ไม่มีสิทธิ์สอบไม่มีให้ค่าเราเรียนเขา
ค่ะ นะแบบนี้ต้อง
อย่างนี้มันน่าเศร้าใจ
น่าเศร้าค่ะอาจารย์
ผมกราบเรียนท่านผู้ชมถ้าพบอย่างนี้นะครับช่วยบอกมาเถอะ ทางรายการของเราคลายทุกข์ประชาชนเนี่ยเราจะเป็นสื่อกลางทำหนังสือร้องไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะครับโทษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่
ค่ะ
เขามีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือพวกนี้อยู่แล้วนะครับเป็นแต่เพียงไม่มีใครไปบอกเขาถ่ายรูปมาแล้วก็บอกให้ชัดเจนชื่ออะไรที่อยู่ที่ไหนก็
ค่ะ
ส่งแฟกซ์มาก็ได้
นะช่วยกันหน่อยนะคะใครพบเห็นก็ช่วยส่งกันมาให้เราหน่อยละกันนะคะจะได้ช่วยกัน
ช่วยกัน นะครับมา ช่วยกันทำบุญกับคลายทุกข์ประชาชนโสพลกับน้องพิมพ์หน่อย
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์มีสายเข้ามานะคะคุณบุญเยือนจากเชียงรายค่ะสวัสดีค่ะคุณบุญเยือนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
คุณบุญเยือนครับ
คุณบุญเยือนคะ
สายหลุดเหรอเจ้าหน้าที่ช่วยโทรกลับไปหน่อยคง
สายหลุดนะ เจ้าที่ นะคะ
กำลังมีความทุกข์
ค่ะจะโอคุยเรื่อง
เราช่วยคนที่มีความทุกข์เนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์ได้บุญด้วย
ค่ะอาจารย์คุยเรื่องความทุกข์นิดนึงนะคะที่น้องพิมพ์บอกไว้ในเรื่องของการค้ำประกันหรือว่าการที่ไป
นะครับ
ใช้ชื่อแทน
ครับ
นะเพื่อนกันเพื่อนรักกันเนี่ยไปออกรถแทนเพื่อนปรากฏว่าเมื่อใช้ไปใช้มาเพื่อนเอารถไปใช้
ครับ
นะแล้วก็ไม่ส่งให้เดือดร้อนคนที่ซื้อให้เจ้าของรถพอไปตามมากๆก็ทะเลาะกันด่ากันทำร้ายร่างกายกันตอนนี้หายไปแล้วก็เลยปรึกษามาว่าเอ๊ะแล้วผมจะทำอะไรได้บ้างกับเพื่อนคนนี้
คือเช่าซื้อรถนี่เนี่ยนี่ต้องระวังบางทีเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนไปใจอ่อนไปเซ็นเป็นผู้เช่าเราก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
แล้วรถนั้นนี่นะครับถ้าเอาไปจำหน่ายจ่ายโอนนี่คนเอาไปจำหน่ายจ่ายโอนอาจจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ เพราะว่า ของของเขาอ่ะ ซื้อเขาแต่ยังผ่อนไม่หมดอ่ะยังเป็นค่างวดเป็นค่าเช่าซื้อแต่กฎหมายเขาบอกว่า เราจะได้เป็นเจ้าของต่อเมื่อเราผ่อนงวดสุดท้ายหมดแล้ว ระหว่างที่ยังไม่ได้ผ่อนจะเป็นของเขา เราต้องรับผิดชอบในความเสียหายเกิดขึ้นเราต้องรับผิดชอบถ้าเกิดเราเอา ไปยักยอกเอาไปขายเอาไปจำนำจำหน่ายจ่ายโอนนี่มีความผิด
ค่ะอาจารย์
นะครับเป็นคดีอาญาเนี่ย
นะต้องระวังนะคะคุณบุญเยือนกลับเข้ามาแล้วนะคะคุณบุญเยือนคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมขออนุญาตนอกประเด็นนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ในเลือกตั้งครั้งหน้าเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเขาเลือกดรชัยวุฒิปตีใช่ไหมครับครับครับขอบคุณครับ
อ๋อ เลือกตั้งตอนนี้ระหว่างอยู่คณะปฏิวัติอยู่นี่เขาไม่มีเลือกตั้งหรอกเขาแต่งตั้งเลย
ค่ะ
เขาแต่งตั้งเลย
แต่งตั้งใช่ไหมคะอาจารย์
ทีนี้คุณถามมานี่ก็ต้องขอบคุณเป็นประโยชน์ก็ต้องรอดูรัฐธรรมนูญเขาจะเขียนว่ายังไง
ต่างกัน
นะครับเขาจะต้องรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยเป็นหลัก ทีนี้ว่ารัฐธรรมนูญออกมานี่อาจจะไปยกเว้นขณะนี้กำลังมีข่าวอยู่ อาจจะยุบอบจ.ทั่วประเทศ ให้เป็นเทศบาล แล้วไปขึ้นต่อกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนี่อ่านไปตามข่าวนะฮะยังไม่ใช่ชัดเจนแต่มันมีข่าวลือข่าวความเห็นของนักวิชาการเพราะอะไรครับ อบจ.ไม่มีพื้นที่ของตัวเอง ไปตรงนี้ก็เป็นเทศบาลไปตรงนี้ก็อบต.เขาก็จะคิดว่ายกทั้งหมดนี่เป็นเทศบาล เป็นเทศบาลจังหวัด ถ้าอำเภอก็เป็นเทศบาลอำเภอมีตามตำบล
ค่ะอาจารย์
มีเจ้าหน้าที่บริหารขึ้นต่อกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าจะว่าไปอีกแบบหนึ่งมันก็ผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะ
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าพื้นที่ของอบจ.ไม่มี เอาพวกนี้แหละงบประมาณที่อบจ.ไปเฉลี่ยให้ทางเทศบาลกับทางอบต.นี่ซึ่งครอบคลุมหมดแล้ว
ค่ะอาจารย์
นะครับอันนี้ก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่คสช.อยู่ที่รัฐธรรมนูญอยู่ที่พวกสภาปฏิรูปนี่แหละจะมองรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็คอยดู
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนคุณเยื่อนว่า ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เดี๋ยวมัน ถ้าต่อไปนี่มันเกิดกฎหมายออกมามันคนละแบบ
เดี๋ยวไม่เหมือนกัน
แต่ขณะนี้มันต้องถ้าเป็นนายกอบต.นี่ถ้าจำไม่ผิดต้องปริญญาตรีนะ
ค่ะอาจารย์
สูงกว่าสส
ต้องสูง <laughs> นะคะก็ต้องมีเรียกว่านั่นกันนิดนึงอ่ะกลับเข้ามาอีกนิดนึงนะคะในคำถามเกี่ยวกับกฎหมายค่ะอาจารย์
ครับ
มีคนถามมาในเรื่องของการรับมรดก
โอ้ครับ
นะคะ คราวนี้ว่าปัญหาคือเด็กที่จะรับมรดกเนี่ยค่ะบางครั้งเป็นที่ดินเป็นอะไรเนี่ยก็มีการที่บอกว่าเอ๊ะต้องรอให้อายุครบ20ก่อน25ก่อนไหมถึงจะมารับมรดกได้จริงๆแล้วเป็นไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับถ้าต้องดูว่า เด็กนี่ถ้ามีส่วนได้อย่างเดียวเนี่ย กฎหมายไม่ได้กีดกันแต่ถ้ามีส่วนเสียเช่นการซื้อขายเนี่ย
ค่ะ
มันไม่เข้าใจลึกซึ้งซื้อที่แพงซื้ออะไรจะเกิดเสียหายอย่างนี้
ค่ะ
ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครอง
ค่ะ
ถ้าไม่มีก็ต้องตั้ง เป็นผู้อนุบาลที่จะมาดูแล
ค่ะ
คนทำหน้าที่แทน
ค่ะอาจารย์
รับมรดกผมว่าได้แต่ได้เลย
นะคะไม่ต้องรอว่าต้องครบ
ไม่ต้อง20 ปีไม่ต้อง
ไม่ได้เหมือนเขียนพินัยกรรมระบุเอาไว้ชัดเจนอย่างนั้นเขาว่ากันคนละกรณีนะคะอาจารย์มีสายคุณธงชัยจากลพบุรีเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะคุณธงชัยค่ะ
ฮะ ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับคุณธงชัยครับ
อยากจะถามอาจารย์เป็นความรู้นิดหนึ่งนะครับ
เชิญครับ
เกี่ยวกับบัตรเครดิตนี่นะฮะ คือเขาออกบัตรเครดิตให้กับลูกค้าเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ลูกค้าไปกดเพลินพูดง่ายๆนะครับแล้วเป็นหนี้อยู่แสนประมาณแสนกว่าบาทแต่ว่า
ครับ
อยากจะต้นเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับ
ครับ
ทีนี้ อยากทราบว่า ไอ้หนี้ลักษณะนี้มันเป็นหนี้แบบไหนหรือว่า เรื่องกฎหมายเนี่ยจะสามารถ จะถึงศาลแล้วก็สามารถจะเป็นคดีอาญาหรือว่าจะติดคุกหรือว่ายึดทรัพย์ได้ไหมครับถ้าเกิดว่า ผู้ที่ใช้บัตรและไม่สามารถไม่มีปัญญาจะจ่ายค่าบัตรที่เครดิตได้ครับ
ก็เรียน
ครับเท่านั้นแหละครับ
ครับขอบคุณมากคุณธงชัยคือบัตรเครดิตนี่มันเป็นเรื่องสัญญากันระหว่างเรากับธนาคารเนี่ย ว่าเราจะไปถอนเงินได้โดยที่มีเงินฝากอยู่ธนาคารใช่ไหมล่ะเขาออกบัตรให้มาไอ้ส่วนที่เกินไปแล้วก็เป็นหนี้ธนาคารเขาก็ต้องฟ้อง
ค่ะ
มันเป็นเรื่องทางแพ่งให้รับผิดชอบ นะฮะพร้อมด้วยดอกเบี้ยเนี่ยตกลงกันยังไงก็อยู่ที่สัญญากันนั่นแหละ ส่วนจะเป็นคดีอาญาไหมไม่เป็นละครับเป็นคดีแพ่ง ถ้าถามว่าตามยึดทรัพย์ได้ไหมก็เหมือนทั่วไปครับเหมือนเราไปกู้ยืมเงินเขา ไม่มีเงินให้เขาเขาก็ต้องตามยึดทรัพย์เอามาขายต่อตลาดเอาเงินมาใช้หนี้เงินกู้หรือเราขับรถไปชนคนตาย คนบาดเจ็บสาหัสเขาฟ้องมาศาลพิพากษาให้ใช้เงินแล้วเราไม่ใช้ให้เขาเขาก็ ไปตามบังคับคดียึดทรัพย์มา
นะคะ
เอามาขายตลาดใช้หนี้เพราะฉะนั้นก็คุณธงชัยมันไม่ใช่เรื่องของ
พูดง่าย ทางอาญา
คดี อาญาคดีแพ่ง
นะคะสบายใจได้
คดีแพ่ง มีทรัพย์ไหม
ค่ะ
ถ้าเขาฟ้องศาลเสร็จอ้าวเป็นหนี้เสร็จ100,000สมมุติอย่างนั้น เขาก็ไม่มีภายในกำหนดเวลาศาลจะบอก30 วันถ้าไม่ชำระ ให้ชำระภายใน30 วันไม่ชำระทางฝ่ายโจทก์เขาก็จะไปดูที่ ลูกหนี้เนี่ยมีบ้านมีที่ดินไหมไปตรวจสอบกับทรัพย์กับที่ดินว่ามีที่ดินโฉนดเลขที่เท่าไหนอย่างไหนก็เขาจะตามไปเสนอศาล เสนอต่อศาลต่อเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ให้ไปยึดที่ตรงนี้เอามาขายต่อตลาด เอามีอะไรอีกเอา
มีรถยนต์ไหม
มีรถยนต์ไหมมียึดเอามาอีก
มาขายอีก
แต่ถ้ารถยนต์นี่ยึดมาเนี่ยเขายังผ่อนส่งไม่หมดนี่ ยึดไม่ได้นะเราต้องผู้เช่าซื้อต้องรีบบอก
เขาเอาจะไม่ขาย
ไฟแนนซ์นี่บริษัทที่เราเช่าซื้อมาผมถูกยึดเขาจะได้มาบอกศาลบอกศาลที่ยึดนี่ไม่ใช่ของผมยังเช่าซื้อผมอยู่เลยยังไม่หมดเพราะฉะนั้นยึดไม่ได้ขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ยึดเนี่ยอย่างนี้เนี่ย บางครั้งคนไม่เข้าใจก็ปล่อยไป
ก็ปล่อยไปนะคะ
นะแต่พอปล่อยไปเวลาเสียหายขึ้นมาก็จะยุ่ง นะครับ
โอเคไหมคะคุณธงชัย
ก็
น่าจะวางสายไปแล้วเนาะฟังทางทีวีละนะคะ
ท่านฟังทางโทรศัพท์ นะสรุปเป็นคดีแพ่งฟ้องได้ไม่ได้
ค่ะ
เป็นหนี้เป็นสินกันไม่ใช่คดีอาญาไม่ติดคุกจะยึดทรัพย์ได้ไหมถ้าไม่ให้เงินเขาเขาก็จะตามไปยึด
แต่ว่าจริงๆก็สามารถ
ถ้าไม่มีทรัพย์เลยภายใน 10 ปีก็หมดอายุความยึด
ทำไงคะ คำว่าหมดอายุความอาจารย์อธิบายนิดนึงได้ไหมคะขยายความว่าพอหมดอายุความไปแล้วจะเป็นอย่างไร
ก็ เอาละเป็นหนี้วันนี้ศาลตัดสินว่าวันนี้ วันที่7 ตุลา 57 ภายในอีก10 ปีนี่เขาจะต้องตามยึด
ค่ะ
มีที่มีทางมีเงินในธนาคารตามยึดแต่พ้น10 ปีไปแล้วนี่
ปี67 7 ตุลา67หมดละเขาไม่ยึดหนี้ละ
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ยึดก็ไม่ได้ไม่มียึดไม่ได้แล้วถ้าเราไปมีตอนนู้น
ถึงเราถ้าเราไปมีหลังจากที่ปีที่10ปีที่11เขาก็ยึดไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
หมดแล้วอายุความขาด
นะคะเอาถ้าเรียกว่าถ้าไม่มีจ่ายเขาเป็น10 ปีเขาก็คงจะหมดอายุความกันไป
ก็เคยมีอย่างนี้น้องพิมพ์เคย
ค่ะอาจารย์
เจ้าหนี้มาถามผมเป็นทนายอยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ย เขาเป็นหนี้อยู่ 5-6 หมื่นเลย ผมถามว่าถ้าฟ้องได้ไหมได้ชนะไหมมีโอกาสชนะเพราะมีสัญญากู้มีหลักฐานครบถ้วน
ค่ะ
ผมถามว่าแล้วเขามีทรัพย์ให้ยึดไหม ถ้าฟ้องชนะไม่มีทรัพย์ให้ยึดนี่10 ปีก็หมดแล้ว
ค่ะเสียทั้งค่าใช้จ่ายเสียต่างๆ
ผมก็เลยบอกว่าหรือจะไงถ้าจะเอาบอกเอาฟ้องได้ชนะเอาไว้เพื่อ10 ปีเขาภายใน10 ปีถ้าเขามีค่อยๆยึด
เผื่อเขามี
เราต้องบอกลูกความให้รู้
ค่ะ
นะครับ
นะหรือว่า ก็อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจบางทีวงเงินมันน้อยกับการที่เราไปฟ้องแล้วค่าใช้จ่ายมันอาจจะสูงกว่า
ครับ
อาจจะไม่คุ้มกันนะคะไปเจรจาผ่อนชำระกันเก็บเป็นงวดอาจจะง่ายกว่านะอาจารย์
ครับ
นะคะดีกว่าไม่ได้เลยเนาะค่ะก็มาในช่วงท้ายรายการอาจารย์มีอะไรอยากจะฝาก แฟนรายการสำหรับวันนี้ไหมคะ
คืออยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะ ในยุคนี้ขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่เหตุการณ์ไม่ปกติ ทาง พวกเราเองเนี่ยคลายทุกข์เองก็เอาใจช่วย ให้คณะนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาโดยไม่ชอบนี่แหละไม่ถูกใจพูดง่ายๆไม่ชอบแต่เมื่อในหลวงท่านทรงแต่งตั้งมาลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ถือว่าชอบแล้ว
ค่ะ
ขอให้ท่านทำอย่างคำพูด เรื่องทุจริตเรื่องต่างๆนะครับดำเนินการปราบปรามโดยเด็ดขาดเรื่องการศึกษาทำให้มันดีขึ้น สภาปฏิรูปท่านตั้งมาแล้วนี่เงินเดือนก็ ผมคิดว่าคงเป็นแสน แต่ คำเขาหาต่างๆท่านต้องชี้แจงและท่านต้องหนักแน่น จะบอกโอ้ยห้ามติห้ามวิจารณ์อีกผมด้วยความเคารพนะฮะ ปล่อยเขาเถอะครับ ถ้าไม่เข้าข่ายในการหมิ่นประมาทใครเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาเป็นสิทธิเสรีภาพทั่วโลกเขาจะไปปิดกั้น นะครับคนเรานี่ อย่างที่คำโบราณเขาบอกเขาพูดไว้เนี่ยห้าม ไฟไม่ให้มีควัน ห้ามอาทิตย์ไม่ให้มีแสงสว่าง
ค่ะ
แล้วจึงจะห้ามการนินทาได้มันมีแต่เขาวิจารณ์อยู่ในหลักในเกณฑ์นี่
ต้องมี ค่ะ
นะครับ
นะอันนี้ก็ต้องค่ะอาจารย์
ก็ปล่อยเขาเถอะ แต่ท่านทำไม่ดีก็แล้วกันแล้วพวกที่ใกล้ชิดท่านเนี่ยรัฐมนตรีทั้งหลายพวกที่ปรึกษาทั้งหลายเนี่ยระวังพวกนั้นแหละ
นะคะ
ครับ
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์ก่อนจากการไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเราก่อนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนวันนี้เราสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ